เป็น ผู้ที่มีปัญหาเรื่องของเส้นเลือดหัวใจตีบ ก่อนหน้านี้ครับก่อนหน้าที่จะทราบว่าเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบ
ก่อนหน้าที่เป็น อ๋อตอนนั้นก็ยังทำงานอยู่ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ก็มีปัญหาเรื่อง เขาสูบบุหรี่แต่ก่อนผมสูบบุหรี่ด้วย
ครับ
นะฮะ ก็ยังไม่รู้ว่าเราเป็น จนมา วันนั้นก็ทำงานแล้วกลับมาบ้าน
อือฮึ
มันรู้สึกอึดอัด ก็เลยต้อง อยู่ไม่ได้แล้วบอกต้องไปหาหมอแล้ว
คือสูบบุหรี่
ครับ
มีพฤติกรรมอย่างอื่นไหมครับทานของมัน
ใช่ของมันด้วย
อ่าฮะ ออกกำลังกายไหมครับ
ก็ตอนนั้นไม่ได้ออกเลย
ไม่ออกกำลังกายดื่มด้วยไหมฮะ
ไม่ได้ออก ก็ ไม่ดื่มอะ
ไม่ดื่ม
ครับผม
นะครับแต่ทานของมันออกกำลังกายน้อย
ของมัน ใช่เพราะ
พักผ่อนเพียงพอไหมครับ
พักผ่อนไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอสูบบุหรี่จัดด้วย
ครับผม ครับ
สุดท้ายแน่นหน้าอก
แน่นอนก็นี้กลับมาบ้านแล้วก็ ไม่ไหวแล้วบอกทางบ้านไม่ไหวแล้ว
ครับ
พาส่งโรงพยาบาลหน่อย
อืม
ไปถึงก็หมอเข้าห้อง
มันแน่นยังไงฮะแน่น
มันเป็น จี๊ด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 อย่างเงี้ย มันเหมือนเอา
ซ้ายขวาเลยเหรอฮะ
ทางนั้นเลยเหมือนใครเอาเข็ม มาทิ่มหลายๆร้อยเข็มเลยว่างี้ดีกว่า
ในขณะที่หายใจเข้าหายใจออกหรือว่ายังไงฮะหรือว่าเป็นตลอด
ใช่ ตอนเป็นตลอดเลยเข้าไปที่โรงพยาบาลเนี่ยมันจี๊ดจี๊ดอย่างนี้เลย
อืม อืม
ไปถึงก็หมอก็ ให้อมยาใต้ลิ้นเลย
ครับ
แล้วเข้าห้อง ICU เลย
ความดันตอนนั้นเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นไม่ทราบเหมือนกันเวลานั้นผมไม่ทราบเลยไม่ทราบ
ไม่ทราบความดันเดิมมีความดันโลหิตสูงอยู่ไหมฮะ
ไม่ได้เคยตรวจเลย
ไม่เคยตรวจสุขภาพเลย
ไม่เคยตรวจสุขภาพเลย
อายุเท่าไหร่ฮะตอนที่
ก็ตอนนั้นมัน65ประมาณ
65ไม่เคยตรวจสุขภาพเลย
ไม่เคยเลย
คุณลุงไปอยู่ไหนมาฮะ
ก็อยู่นี่แหละ <laughs> ไม่เคยตรวจสุขภาพเลยผม
โอ้โห ในที่นี้มีใครไม่เคยตรวจสุขภาพมีไหมฮะ
<laughs>
ผมจะเรียนเชิญไปตรวจสุขภาพก่อนฮะ มีไหมฮะ โอ้โหยุคนี้แล้วนะ
ส่วนมากอย่างนี้อ่ะไม่เป็นอะไรก็
ไปอยู่ไหนมาฮะเนี่ย
ไม่เป็นอะไรก็ไม่เข้าไม่ตรวจ
ไม่เคยตรวจเลยว่าความดันเท่าไหร่เบาหวานเท่าไหร่
ไม่ตรวจเลย ไม่เคย ไม่เคยเลย
ไม่กลัวตาย
ไม่กลัว
ไม่ผ่า
ไม่ผ่า
แล้วที่บ้านทราบไหมครับ
ก็ทราบอ่ะ
ที่บ้านก็ทราบลูกชายก็ทราบ
ทราบพอผมไม่เอาเตียง
แล้วคือคุณพ่อตัดสินใจแล้วว่า
ให้ตัดสินใจเอง
ไม่ผ่า
ไม่ผ่า
ด้วยสาเหตุอะไรไหมฮะ
ก็
เช่น
คิดว่า
หนึ่งคือเสี่ยงสองคืออาจจะมีปัญหาเรื่องภาระการเงินไหมห
ใช่
รือ
อันนี้ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยคือภาวะการเงิน
คือภาวะการเงิน
ใช่ไหม
อ๋อ
แล้วก็ เลยคิดว่าคงไม่ทำนะทีนี้ลูกก็มารู้จัก อาหารเสริมตัวนี้
ครับ
ก็เอาลงมาให้ทานดู
คือตอนนั้นเนี่ยบอกคุณหมอว่ายังไงว่าจะไม่ผ่า
ไม่ผ่าผมเซ็นแล้วนะ
คุณหมอก็บอกว่าไม่ผ่าก็ได้
ไม่ได้
อ้าว แล้วคุณหมอปล่อยลุงออกมาได้ไงฮะ
เขาบอกไม่ได้ ผมก็บอกแล้วก็พร้อมเมื่อไหร่ก็โทรมาบอกแล้วกันว่างั้น ผมก็ไม่พร้อมเสมอ
อาจารย์ครับผมถามเป็นความรู้ในกรณีผู้ป่วยที่พบว่ามีเส้นเลือดตีบ3เส้นอย่างกรณีของคุณลุงเนี่ยคุณหมอวินิจฉัยแล้วว่ายังไงต้องผ่าต้องทำวิธีอะไรจะบายพาสหรือว่าจะอะไรก็ว่าไป
จะบายพาสนะ
นะฮะ
ต้องบายพาส
คุณหมอจะอนุญาตให้คนไข้กลับบ้านก่อนไหมฮะหรือยังไงฮะ
คืออย่างนี้ค่ะ ถ้าอาการแบบไม่รุนแรงมากนัก คือยังอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันเป็นสิทธิ์ของคนไข้อะฮะที่จะตัดสินชีวิตของตัวเองอะนะฮะ หมอไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าโอ้โหคุณตีบตั้ง3เส้นคุณต้องผ่าเดี๋ยวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยจำเป็นต้องผ่า
อืม อืม
หรือบังคับให้ผ่าเนี่ยทำไม่ได้
ครับ
อันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้ป่วยนะฮะ
คือผู้ป่วยสามารถเลือกได้
เลือกได้ว่าเขาจะเอายังไง
แต่ในความเป็นจริงของสุขภาพ
ในความเป็นจริง3เส้นนี่อาการหนักนะ
ครับเพราะว่าอย่างนั้นนะ
ค่อนข้างหนักค่อนข้างหนักทีเดียวล่ะ
ครับ
อืมซึ่งมันก็เหมือนกับเครื่องยนต์น่ะเครื่องยนต์ปกติมันมีสี่สูบถ้าเดินสักตายสักสามสูบก็เหลือสูบเดียว
นะฮะ ค่ะ
สุขเข็น
แล้วก็เข็นด้วยนะถ้าน็อกไปก็คือน็อกไปก็คือนั่นเหมือนชีวิตคนก็คือตายเลยนะ
ใช่ แต่ก่อนนี้ผมก็
อ๋อ
อย่างเดินสะพานลอยขึ้นสะพานลอยนะเหนื่อยนะ
เหนื่อยสิ
โอ้โหบางทีไม่ไหวแล้วต้องหยุด
ก็เหมือนเครื่องยนต์มีสูบเดียวอะลุง
ครับ
อ๋อ
คือถ้าอาการไม่ได้แบบจะถึงแก่ชีวิตอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เพราะว่าบางทีการนัดผ่าตัดเนี่ยมันต้องรอใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
อาจจะต้องรอทั้งมีคิวหรือยังห้องผ่าตัดพร้อมหรือยังร่างกายพร้อมหรือยังอะไรเงี้ย
อ๋อ คือแพทย์ก็จะอนุญาตให้กลับก่อน
ค่ะอนุญาตให้กลับก่อนแล้วก็จะนัดเวลากันใหม่
ซึ่งอันนั้นก็จะต้องมียา ควบคุมไปด้วย
ก็หมอก็จะต้องให้ยาไปยาค่ะ
ให้ยามาครับ
ตอนนั้นให้ยาอะไรไปบ้างครับ
ก็ยาละลายริ่มเลือดกับยาหัวใจ
ละลายริ่มเลือดกับยาหัวใจ
ครับแล้วมีความดันด้วยเนี่ยก็
อ่า ก็ความดันด้วย
ยาให้ยาความดันมาด้วย
แต่ใจเนี่ยลึกๆคือยังไงฉันก็ไม่ผ่า
ไม่ผ่าน นัดแล้ว
อืม
มีคิวแล้ว
อืม
นัดไปนอนแล้ว
ก็ไม่ไป
ไม่ไป หมอตามถึงบ้านก็ไม่ไป
อ่า
ครับ
คือยังไงก็ไม่ผ่า
ไม่ผ่า ตัดสินใจแล้ว
แล้วอยากหายไหมครับ
ก็อยากหายไง
แล้วทำยังไงฮะ คือมันก็มีวิธีเดียวอะเท่าที่รู้กันก็คือก็ต้องบายพาสผ่าหรือไม่ก็ทำบอลลูน
ก็ ใช่ ก็พยายามหา ทั่วๆไปอ่ะ
อืม
ยามาว่าคนไหนว่าดีก็เอา
อืมฮึ
ไปเรื่อย
อืมฮึ
แล้วก็ออกกำลังกาย ด้วยการช่วยตัวเองด้วย
อืม
นะ แล้วก็มาได้ไอเนี้ยอาหารเสริมตัวเนี้ยผมว่ามันก็ดีขึ้น
เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนถามเป็นความรู้อาจารย์ครับว่าลักษณะเส้นเลือดสามเส้นที่ตีบอันนี้หมายถึงว่าเลือดมันไม่สามารถไปเลี้ยงหัวใจ
คือสามเส้นนี่ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนบ้างอะนะคะ
ครับ
คือหัวใจเนี่ยมีทั้งหมด4 ห้อง
สี่ห้อง
มันก็จะมีเส้นเลือดไปเลี้ยงทุกห้อง
ครับ
ทีนี้ของคุณลุงนี่สามเส้นนี่ไม่รู้ว่าอยู่ห้องไหนบ้าง
อืม
นะคือถ้าเลือดไปเลี้ยงไม่พอเนี่ยนะมันก็จะรู้สึกมันขาดอาหารแล้วก็ออกซิเจนมันก็จะรู้สึกเจ็บแป๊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 บ
ครับ
แต่ว่าเข้าใจว่ายังไม่ถึงกับเนื้อตายนะคะ เพราะถ้าเนื้อตายมันจะต้องเจ็บอย่างมากเลย
อืม คือเส้นเลือดที่ว่าตาย
นะ ไม่ใช่กล้ามเนื้อหัวใจตาย
กล้ามเนื้อหัวใจตายเพราะว่าเลือดไปเลี้ยงไม่พอ
ฮะ ไปเลี้ยงไม่พอฮะ
แสดงว่าอาการของคุณลุงอาจจะแค่
คือมันเริ่มตีบ
เหมือนท่อมันตันหน่อย
เหมือนท่อที่มันมีอะไรไปอุดตันแล้วก็
อ่า
น้ำเลี้ยงไปได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
อาหารไม่พอออกซิเจนไม่พอมันก็จะมีอาการแสดงออกมา
อ่ะอันนี้เป็นความรู้สำหรับคุณผู้ชมไปด้วยสุดท้ายแล้วลูกชาย
ครับ
ที่ไปพบ ว่ามีอาหารเสริม
มีอาหารเสริมตัวนี้มาให้ทานลอง
ก่อนหน้านั้นมีไหม
ก็มีอย่างอื่นแต่ก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่
อืม
คราวนี้มาก็บอกว่าถามว่าถ้ากินแล้วมีผลข้างเคียงไหม
ครับ
เขาบอกว่าไม่มีนี่นะ มันเป็นอาหารเสริม
อ่าฮะ
เราก็กินยาตัวนั้นของเราไปด้วย
ยาหมอก็ทานด้วย
ใช่ แล้วก็กินอาหารเสริมนี่ไปด้วย
อ่าฮะ อาหารเสริมที่ว่าก็คือ bim นี่แหละ
ใช่ครับ
อือฮึ
ผมก็กินไปตอนแรกก็เช้ามาก็ก่อนอาหาร1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมง
2 เม็ด
2 เม็ดสีอะไรฮะ
สีมันจะออก เขียวๆนี่นะ
เขียวๆนะอ่า
แล้วก็มาตอนเย็น
อ่าฮะ
ตอนนอนอ่ะอีก 2
ครับ ครับ อีก2 เม็ด
ผมทานอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็มาก็ลดลงเหลือเม็ด เช้ามาเม็ด
ทาน 2 เม็ดอยู่อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ลดเหลือ1 เม็ด
มันก็ดีขึ้นนะรู้สึกไขมันข้างในนะ ถ้าเราถ่ายแล้วเราจะรู้
คุณลุงเอาไมค์ใกล้
โดยตัวเองอะ
ๆครับ
ว่ามันมีไขมันอะไรออกมาบ้าง
คือทานไปอาทิตย์หนึ่ง
ครับผม
เห็นความเปลี่ยนแปลงจาก
ใช่
อุจจาระ
ใช่ครับ มันจะมีมันเป็นมันเลย
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ครับ มันเป็นมันเลยถ้าใครลองเคยทานดูแล้วจะรู้ทันทีเลย ต้องสังเกตนะ
อืม
ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ
เอางั้นเดี๋ยวต้องถามอาจารย์พิเชษฐ์ <laughs> มันส่งผลขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
คุณพี่คงจะเอาใจช่วยมาก
ไม่ได้ช่วยนะฮะ
มันก็เลยไขมันออกเฮ้ยไขมันเลยออกจากเส้นเลือดไป
เออ
ผมคิดว่าเราอาจจะพยายาม คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นเพราะทำให้ใจ
มันไม่น่าจะเป็นถึงขั้นนั้น
คงจะไม่ใช่เพราะโอกาสที่จะไขมันจะหลุดจากเส้นเลือดไปอยู่ที่อุจจาระมันเป็นไปไม่ได้
อืม
นะเป็นไปไม่ได้
แต่นี่มันรู้สึกเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
ครับ
คุณรู้สึกเป็นอย่างนั้นเป็นเพราะเรารู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ่ายดีขึ้น
ครับ
มันดีขึ้น
ขับถ่ายดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้นใช่ครับ
อ๋อ
แข็งแรงดีขึ้น
ครับ
ไม่ค่อยเหนื่อย เราก็เลยคิดว่าไอ้ไขมันที่มันอุดอยู่เนี่ยมันกลายเป็น
เหนื่อย น้อยลง
ถ่ายออกมาแล้วเพราะเราถ่าย
นั่นน่ะสินั้นเป็นอุปทานหรือเปล่าไม่รู้
ในทางการแพทย์จริงๆแล้วเข้าไปแล้วมันออกไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
ถูกไหมฮะ
ครับ
อ๋อ อ่าฮะเสร็จแล้วทานไป1 สัปดาห์ลดลงเหลือ
เม็ดเดียว
มื้อละเม็ด
เช้า
เช้า1 เม็ด
ก็ก่อนนอนครับ
กับก่อนนอน1เม็ด
ครับผม
แล้วเป็นยังไงบ้างครับนี่ทานมาจนนานแค่ไหนแล้วครับ
ก็ประมาณสัก5-6 เดือนได้
5-6 เดือน
ครับผม
มีการกลับไปตรวจเรื่องของอาการเส้นเลือดหัวใจไหมครับ
แต่ผม ไม่ไปปกติก็ไปหาหมอก็ปกติ
ครับ
เขาได้ถามมีแน่นไหมอะไรไหมก็บอกไม่มีอะไรเนี่ย แต่ยังไม่ได้เช็คว่า
แล้ว
ตัวนี้มันจะหายไปหรือยังก็ไม่ได้เช็ค
อ๋อก็ยังไม่ได้ตรวจล่าสุด
ครับ
ว่ามีอาการไอ้แต่ไอ้เจ็บเจ็บเนี่ยหายไปไหม
ไม่มี
ไม่มี
เวลานี้หมอไปหาหมอหมอถามก็บอกไม่ค่อยมี
แล้วเดินขึ้นที่สูงขึ้นสะพานลอย
ก็ได้ สบายมาก
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยมีหมอถามบอกว่าตอนนี้ขึ้นได้2 ชั้นหรือยัง
คือขึ้นลงชั้นสองได้ไหม
ขึ้นเดิน บอกไม่ใช่2 ชั้นเวลานี้5 ชั้นแล้ว เดินขึ้นเดินลงอ่ะ
ก็ได้ตามปกติ
ก็ปกติครับ
เหมือนก่อนที่จะไปตรวจ
ครับ
เออ
มันก็ไม่รู้เป็นสาเหตุอะไรของเขา
แต่ยังไม่ได้ไปตรวจว่า
เมื่อคือหมอยังไม่ตรวจนะว่าจะเช็คดูว่า มันก็ต้องใช้เงินอีกนะ พูดถึงถ้าเราจะตรวจตรงนั้นนะ
อืม อืม อืม
ใช่ไหมก็เลยยังหมอไม่ตรวจก็ไม่ตรวจกลายเป็น
ครับ
ระบุมาเป็นโรคเรื้อรัง
อืม
เป็นอย่างนั้นไปเลย
เอ๊ะแต่ถ้าเป็นสวัสดิการหลักประกันสุขภาพก็น่าจะตรวจได้ใช่ไหมฮะอาจารย์
ต้องกินยาเรื้อรัง
คุณลุงมีประกันสังคมไหมคะ
มีไม่มีประกันสังคมมี
มีบัตรทอง
ครับผม
คุณลุงเป็นคนไทยเนี่ยฮะ
ใช้บัตรทองก็ได้นะใช้บัตรทอง
นะฮะ
เป็นคนไทยเนี่ยฮะ
ก็ได้ค่ะ
เป็นคนไทยนะ
เออตรวจได้ฮะ
คือจริงๆอยากจะ
<laughs>
แนะนำให้ไปตรวจนะคะว่าเส้นเลือดที่ตีบ3
ครับ
เส้นนะขณะนี้มันเป็นยังไงบ้าง
จะบอก ยังไงครับ
ก็คุณหมอเขาก็จะตรวจนะฮะใช่ไหมฮะ
ไม่นี่ก็ตรวจประจำอยู่ ทุกเดือนน่ะไปตรวจประจำอยู่
ตามทุกเดือนนี้คุณหมอตรวจอะไรบ้างคะ
ก็ตรวจก็ถามอาการมียังไงบ้างแค่นั้น
ค่ะมันแค่ถามอาการนะฮะ
ถามอาการอย่างเดียว
อืม
ค่ะ
ไม่ได้ตรวจว่า
บางทีเราอาจจะต้องไป
แจ้ง เออ
ไปฉีดสีตรวจ
ต้องไปฉีดสีอีกครั้งแต่นี่มันฉีดไปแล้วไง
ค่ะ ใช่ตอนนั้นมันฉีดไปแล้วแล้วบอกว่าตีบใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
ก็ตอนนี้ หมอเขาก็น่าจะเช็คว่าโอเคนะมันยังมีอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอเขาไม่ขอเช็คเหรอคะ
ไม่นี่ครับ
อ่าฮะ
ผมก็อยากจะให้ตอนนี้จะก้าวก่ายไปหรือเปล่าไม่รู้ผมบอกขอให้เช็คฮะ
บอกก็ได้เนี่ยฮะเออบอกได้
ได้ใช่ไหม
เออบอกว่าที่ผมหนีไม่ผ่าตัดครั้งที่แล้วเนี่ย
ผม นั่นน่ะสิมัน งั้นเดี๋ยวไปเที่ยวนี้เดือนหน้าเขานัดอีก
<laughs> นะ จะได้มั่นใจ
ครับผมก็อยากจะให้มั่นใจเลยอ่ะ
ว่าเส้นเลือดเนี่ยปกติดีแล้ว
ครับ
อ่ะถ้างั้นผมย้อนกลับไปที่อาจารย์พิเชษฐ์นิดหนึ่งครับอาจารย์ครับ
ครับประการแรกทีเดียวผมว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นต้องฉีดสีก็อย่าฉีดเหมือนกันเพราะมันมีความเสี่ยงอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน
อ่า
นะฮะไป
อ่าฮะ
สอบประมาณ 2% เท่ากับที่ผม
ครับ
พ่อตาผมเสียเพราะเสียชีวิตเพราะฉีดสีนี่แหละ
อืมอืม
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ผมก็ตัดสินใจเอาเอง
อืมอืม
ปรึกษาหมอให้ดี
อืม
นี่ก็เดี๋ยวเป็นแบบว่าไปฉีดสี แล้วเป็นเพราะว่าเราคุณต้นแนะนำ
อ่าฮะ
แล้วมีปัญหาขึ้นมาคุณต้นรับผิดชอบแน่
ลูกชายอยู่ไหมฮะ รับรู้กันนะฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือว่าแข็งแรงดีแล้วนะครับก็ จริงๆแล้ว Operation BIM มันก็ช่วยอย่างเนี้ย ถ้าหมอเขาไม่ได้ห่วงไม่ได้กังวลก็ไม่ได้ไป
อืมอืม
นะก็แสดงว่าหมอได้ดูเรียบร้อยแล้วก็เชื่อหมอนะครับ
ครับ
หมอว่าเราแข็งแรงแล้วก็รู้สึกแข็งแรงจริงๆอ่ะเราไปกังวลทำไม
แต่ไม่เลยหมอก็เจอหน้าทีไรจะผ่าหรือยัง
อ๋อ อันอีกเรื่องหนึ่งนะ
หมอก็เชียร์ให้ผ่าอยู่นั่นแหละ
นั่นน่ะฮะ
เออ
ผมก็งงว่าจะเชียร์อยู่ทำไมเนี่ย
คุณหมอคงมีความสุขเวลาที่ได้ผ่า
<laughs> หรืองานหรือเปล่าก็ไม่รู้
อันนี้ก็เป็นเรื่องของคนพี่กับหมอนะ
<laughs> ล้อเล่นนะฮะล้อเล่น อ่าแต่จริงๆแล้วbimมันเข้าไป
ครับครับก็เป็นการลด TH2
อืม
แล้วก็คือชัดเจนว่าองค์ประกอบที่อยู่ในแคปซูลของเราเนี่ยมันจะช่วยให้เลือดไหลเวียนดีนะครับ
ครับ
แล้วก็ ทำให้ผนังหลอดเลือดมีความยืดหยุ่นนะครับเพราะฉะนั้นการที่มีตะกรันจับอยู่ในเส้นเลือดเนี่ยมันก็จะหลุดได้ครับจะหลุดได้ก็ทำให้เลือดไหลเวียนคล่องขึ้นครับ
อืม อืม
ครับ
ครับ
การเหนื่อยมันก็จะไม่ค่อยมีเพราะว่าเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงหัวใจได้ดีขึ้น
ครับมันก็น้อยแล้วเหนื่อยก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ครับ
คือก็ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น
ครับ จริงๆก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่นะสำหรับผลิตภัณฑ์
ครับ
Operation BIM เรื่องนี้มันเรื่องปกติมาก
อือฮึ
ทุกตัวของ Operation BIM ทำตรงนั้นได้
งั้นแสดงว่าถ้าในกรณีของคนที่ภาวะเส้นเลือดยังปกติอยู่
ครับ
เมื่อรับประทานbim
ครับ
เข้าไปโดยที่ไม่ได้มีเจตนาหรือวัตถุประสงค์เพื่อไปยับยั้งบรรเทาอาการใดๆอ่า
ก็ป้องกันได้อย่างดีเลย อย่างดีเยี่ยมนะครับ
คราวนี้มันจะbimจะทราบไหมครับว่ามันควรจะต้องไปทำงานในส่วนไหนตรงไหนยังไง หรือความร่างกายเราสามารถทำงานได้อัตโนมัติเลย
ผมว่า คือมันไปสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล
อ่าจะฮะ
นะครับคือมันสมดุลยังไงไปสร้างยังไง
เออ
มันก็ไปทำคุยกับเม็ดเลือดขาว
ครับ
นะครับแล้วเม็ดเลือดขาวไปสั่งต่ออย่างคุณต้นอย่าซักมากเดี๋ยวผมต้องไปเกิดเป็นเม็ดเลือดขาว ไม่จะตอบคำถามตรงนั้นทฤษฎี
คือมันเป็นความซับซ้อนที่ร่างกายเรา
หลักการมันก็คือว่าเมื่อภูมิคุ้มกันของเราสมดุล
อืม
นะครับเราก็ดูแลสุขภาพด้วยตัวของเราเองครับมีแค่นั้น
อืมอ่ะ